เจริญสุขเจริญธรรม พี่น้อง สาธุชน ผู้ที่เข้ามาติดตาม ช่องอาตมาภาพพระฤาชัยทิตธรรมโม มื้อนี้ก็สิมาขออาจารย์ที่จอย เรื่องการ สร้างวัด เป็นวัดป่า สำนักสงฆ์ ที่ไปขออนุญาตแล้วแต่งตั้งขึ้น เป็นวัด ขออนุญาตให้เป็นวัดก็เลยได้ ป้ายมาติดเป็นสำนักสงฆ์ป่าฮัง อยู่ในเขตบ้านศรีประมวล ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ อาตมาก็ได้ลงคลิปไปแล้วละสถานที่สัปปายะให้พี่ให้น้องก็ได้เบิ่งพุทธศาสนิกชน คือเจ้าของที่เพิ่น ได้ถวายที่ตรงนี้ ให้เป็นธรณีสงฆ์ให้เป็นวัด ที่ตรงนี้ก็เป็นกุเก่า เป็นที่เก่าเป็นหิน เอิ้นโนนหินแห่หรือว่าหินดาน ที่บ่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ หรือว่าคันผู้ใดเข้าไปเฮ็ดไปทำแล้ว เจ็บป่วยมีแนวเป็นไปจังซี่นะ เพิ่นก็เลยว่าที่เก็ดที่ขวาง ที่ตรงนี้อาจสิบ่เป็น ว่าไร่นา อิหยังจังซี่นะ อาจจะเป็นที่ มีเจ้ามีจอมเพิ่นเสียกันว่าจังซั่น เพิ่นก็เลยถวายให้เป็นวัดซะเป็นธรณีสงฆ์ซะจังซี่นะ ที่นี่ก็เพิ่นเปิดมาแล้วได้ปี นี่ละปีที่สองสิเข้านี่ล่ะอาตมาก็ได้ขึ้นมาเขาเจ้านิมนต์มาอยู่ ก็ได้เฮ็ดได้แปลงได้สร้าง ก็คือว่านนี่ก็รถได้ ไปปรับพื้นที่สถานที่ เรียบร้อยแล้ว เขาจะได้ตีผางขุดหลุมเทฟุตติ่งเทลิ้นตั้งเสาขึ้น ก็ได้รับศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่ในชุมชน บ้านศรีประมวลบ้านไก่เลียนเคียงแน่ บริจาคเสาผู้ละต้นสองต้น เป็นศาลาเฮ็ดศาลาการประเรียนเพื่อเขาจะได้ทำประกอบกิจ ในการใส่ต่างๆ พี่น้องในชุมชนเพิ่นก็ต้องการว่าให้ป่าดอนนี้เป็นวัด เขาเจ้าก็จังได้ร่วมกัน ก็ขอขอบคุณสายต่างๆพี่น้องผู้ที่มีจิตใจเมตตา ร่วมกันอนุโมทนา สร้างศาลาการแปรเรียน เพื่อว่าสิได้ประกอบพิธี ภารกิจของสงฆ์การทำบุญทำกุศลต่างๆ เพราะว่าสถานที่ตัวนี้ก็สิจัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์แก่พุทธศาสนิกชน เฮาเฮ็ดไว้ก็เกือบ2 ปีแล้วละ ตั้งต้นขึ้นไว้ บวชชีพราหมณ์ทุกวันพระ ศีลแปด 8 ค่ำ 15 ค่ำ เฮาจะจัดบวชชีพราหมณ์มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง ให้ญาติโยมมาใส่ผ้าขาวนุ่งผ้าขาว เพื่อชำระจิตใจให้ใสสะอาด รักษาศีลแปดเนกขัมมะ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขความ เป็นสิริมงคล ก็เลยจัดสถานที่นี้เป็นที่ตั้ง สถานที่ปฏิบัติธรรม ส่วนมากสถานที่อื่นที่เขาเจ้าจัดก็เป็นปีปีละเที่ยปีละ2 เที่ยเขาเจ้าจัดขึ้น แต่ทีนี้เขาตั้งโครงการไว้ ทุก8 ค่ำ 15 ค่ำ ก็มีพี่มีน้องมาร่วมบวชชีพราหมณ์เนกขัมมะ ผลัดเวียนหมุนเปลี่ยนกันมาตำบลหนองหัวช้าง ตำบลพรเจริญ ตำบลศรีชมพู แม่ขาวหรือว่าพุทธศาสนิกชน หมุนเวียนกันเข้ามา แต่ละศีลแต่ละศีลก็100 กว่าท่าน8 ค่ำ แม่ออกก็มา100 กว่าคน 15 ค่ำศีลใหญ่สิมาหลายแน่เกือบ200-300 ท่าน ให้มาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าฮัง ฉะนั้นแล้วทางสำนักสงฆ์หรือว่าทางอาตมาก็ต้องวิ่งเต้นสร้างศาลาขึ้น เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อว่าเป็นที่พักที่เช่าญาติโยมผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมบวชชีพราหมณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ป้องกันฟ้ากันฝนกันแดดกันลมแน่ ญาติโยมเพิ่นได้ปฏิบัติธรรมสบาย หรือว่าฝนตกฟ้าฮ้องมาก็ได้มีที่พึ่งพาอาศัย จังได้จัดสร้างศาลาขึ้น ลงคลิปไปบอกพี่บอกน้องขอศรัทธากับว่าเรียไล่เด้อฟังให้จบ ก็แล้วแต่ก็คือบอกบุญครับบอกบุญไป ผู้ใดที่มีจิตใจร่วมเป็นเจ้าภาพนำอนุโมทนานำอาตมาก็สาธุ เพราะว่าเฮากะบ่มีปานใด ก็จังได้ขอหั่นล่ะว่าขอกับแม่นว่าบอกบุญกับแม่น ผู้ใจดีใจงามเพิ่นใจดีใจงามเพิ่นร่วมนำ จังซี่ก็ดี ไปสิว่ารำคาญเด้อขอนั่นขอนี่ก็บ่ได้ว่าดอกอันนี้บอกบุญก็แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่ แล้วแต่มองเห็นเฮาก็บ่ได้ว่า ก็พอมีก็เฮ็ดไปตามกำลังศรัทธาตามกำลังปัจจัย เมื่อว่ามันบ่ไหว ก็จังได้บอกบุญมายังพี่พุทธศาสนิกชนนักแสวงบุญ ผู้อยากร่วมสร้างซอย โอ้อยากอนุโมทนาซอยเด้ว่าซั่นสิเป็นสังกะสีจักแผ่นได้ขน้อย เป็นปูนจักลูกเด้อเป็นบล็อกจักก้อนเด้อสองก้อนเด้อจังซี่ก็บ่ได้ว่า ขน้อยซอยน้ำแน่20 30 บาทจังซี่ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาจังซี่นะเฮาบ่ให้ลามาบ่ให้ซีเรียส อนุโมทนานำจังซี่นะ เฮาก็อยากได้ศาลาการเรียนขึ้นแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ ตั้งวัดตั้งว่าก็จะได้ถูกต้องมี <coughs> เพิ่นเอิ้นว่ามีที่พึ่งพระอาศัย มีเสนาสนะให้ครบมีกุฏิมีศาลามีห้องน้ำ ให้มันครบจังซี่นะ ญาติโยมผู้เดินทางเข้ามาร่วมปฏิบัติก็สิได้สำบาย หรือว่าญาติโยมเพิ่นตั้งใจมาร่วมบุญอนุโมทนาบุญก็สิได้มีที่ จัดสรรทำภารกิจให้สำเร็จสินะในหน้าที่สินะ ก็จังบอกพี่บอกน้องเนาะอนุโมทนาเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นใจดีใจงามมันร่วมด้วย20 บาท 30 บาทตามกำลังศรัทธาก็อนุโมทนาสาธุ